วันนี้เวลา 19:14 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีถึงยังที่ทำการศาลจังหวัดสุโขทัยอำเภอเมืองสุโขทัยจังหวัดสุโขทัย ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรจากนั้นทรงวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดสุโขทัย อาคารศาลจังหวัดสุโขทัยก่อสร้างขึ้นทดแทนอาคารหลังเก่าที่คับแคบมีห้องพิจารณาเพียง 4 บัลลังก์ไม่สามารถรองรับปริมาณคดีที่เพิ่มขึ้นได้ โดยอาคารที่ทำการศาลที่สร้างใหม่นี้มีความกว้างขวางทันสมัยมีห้องพิจารณาเพิ่มเป็น 14 บัลลังก์ขยายพื้นที่เพื่อให้เหมาะสมต่อปริมาณคดีที่เกิดขึ้นอย่างเพียงพอสามารถอำนวยความสะดวกต่อการบริการด้านคดีให้เข้าถึงประชาชนทุกพื้นที่และมีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศซึ่งช่วยในการส่งเสริมงานตุลาการมาใช้และให้บริการส่วนต่างๆเพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงกระบวนการต่างๆได้อย่างสะดวกทุกขั้นตอนตามนโยบายพัฒนาศาลยุติธรรมสู่ความเป็น smart court ทั้งนี้ศาลจังหวัดสุโขทัยมีอำนาจหน้าที่ครอบคลุมท้องที่ 5 อำเภอได้แก่อำเภอกงไกรลาศอำเภอคีรีมาศอำเภอบ้านด่านลานหอยอำเภอเมืองสุโขทัยและอำเภอศรีสำโรงโดยถือเป็นศาลขนาดใหญ่อีกแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในเขตอำนาจของสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาค 6 ในปี 2563 มีคดีที่เข้าสู่การพิจารณาของศาลจังหวัดสุโขทัยทั้งคดีอาญาคดีแพ่งคดีผู้บริโภคซึ่งทำการพิจารณาแล้วเสร็จทั้งหมด 5,538 คดีจากคดีคงค้างและรับใหม่จำนวน 6,327 คดี จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยอำเภอเมืองสุโขทัยโดยมีราษฎรจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดใกล้เคียงไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเป็นจำนวนมากและต่างพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองตลอดสองข้างทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านราษฎรได้โบกธงชาติไทยธงพระประมาภิไธยวปรและธงพระนามาภิไธยสทพร้อมเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญเพื่อแสดงความจงรักภักดี
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
เวลา 20:25 น.เสด็จพระราชดำเนินถึงยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยอำเภอเมืองสุโขทัยแล้วประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินออกจากสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 46 จังหวัดพิษณุโลก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยมาหลายครั้ง อาทิเมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารอนุสรณ์สถาน 700 ปีลายสือไทย ณ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติรามคำแหงจังหวัดสุโขทัย เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2507 และเมื่อปีพุทธศักราช 2558 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปทรงเปิดศาลหลักเมืองสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการในพระราชดำริต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีไปติดตามและขับเคลื่อนโครงการพระราชดำริต่างๆ อาทิ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยไร่อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอศรีสัชนาลัย ทั้งนี้เพื่อสร้างประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ เวลา 20:53 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง พร้อมทั้งเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 46 จังหวัดพิษณุโลก เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก รองอธิบดีผู้พิพากษาภาค 6 ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 39 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ผู้บังคับการกองบิน 46 พร้อมข้าราชการและประชาชน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ โดยประชาชนต่างพร้อมใจสวมใส่เสื้อสีเหลือง เชิญพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมฉายาลักษณ์ที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ชูขึ้นเหนือศีรษะ และเปล่งเสียงถวายพระพร ทรงพระเจริญ เพื่อแสดงความจงรักภักดี ทุกคนต่างปลื้มปิติที่ได้ชื่นชมพระบารมี